เพราะว่าพัทลุงเนี่ยดังมากๆในเรื่องของข้าวสังหยดเขาก็เลยนำข้าวสังหยดเนี่ยแปรรูปเป็นพิซซ่าฮะ หืม เอาจริง อร่อยมากๆฝีมือใครครับเนี่ย
อ่าฝีมือ
เอาจริงเหรอโอ้ก็ว่าทำไมอร่อยจังเลย
<laughs> ฝีมือตัวเองค่ะ ทำเองกินเองร้อยเองค่ะ
เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้ผมโจอี้มาเที่ยวภาคใต้อีกแล้วนะครับอยู่ที่จังหวัดพัทลุงผมจะพาขึ้นไปที่ควนนกเต้นด้วยรถ โฟร์ wheel drive คันนี้นะครับจะพาไปดูแสงพระอาทิตย์ในยามเช้าและจะได้เห็นทะเลหมอกของภาคใต้ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปลุยกันเลย ไป ที่นี่คือจังหวัดพัทลุงจังหวัดที่หลายคนคิดว่าเป็นเมืองรองแต่ว่าจะพาไปเที่ยวหลายที่ที่ว้าวมากๆเหมือนที่ตอนนี้ยืนอยู่ผมขับรถออกมาจากตัวเมืองประมาณใช้เวลาสักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นด้วยรถ โฟร์ wheel drive ของคนพื้นที่มาเนี่ยที่นี่เนี่ยเรียกว่าควนนกเต้นนะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายๆคือเขานกเต้นนั่นเองเขาเล่าว่าในอดีตเนี่ยจะมีนกเยอะมากๆเต็มเขาแล้วเวลาที่นกมันเกาะกิ่งไม้อะมันหางมันจะเด้งไปเด้งมาเหมือนประมาณว่านกเต้นเขาก็เลยตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าควนนกเต้นเราตื่นเช้าขึ้นมาดูกับทะเลหมอกของภาคใต้แล้วก็รอพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามอากาศดีสดชื่นมากๆครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังมีบริการที่พักนะครับเป็นเหมือนเต็นท์ให้ได้นอนตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นมาเจอกับอันนี้วิวแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนเพราะเขาจะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักจิบเครื่องดื่มอย่างชาร้อนๆในตอนเช้ากับวิวทะเลหมอกโอ้โห อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวเอาล่ะเล่าให้ฟังกันหน่อยว่าวันนี้เที่ยวไม่ซ้ำทางแล้วผมโจอี้จะพาไปลุยที่ไหนบ้างนี่เริ่มแรกที่ควนนกเต้นจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะขับรถลงเขาไปไปเที่ยวคาเฟ่ชื่อว่าในสวนสีพัทลุงบ้านฉันเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่จะมีกิจกรรมให้ได้ทำเยอะมากและจะไปจบท้ายพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่อ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหนในจังหวัดพัทลุงติดตามให้ดีนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะเดินเข้าไป สั่งชาร้อนๆกินซะหน่อย ให้เพื่อนๆได้ดื่มด่ำบรรยากาศกับวิวไปละ ควนนกเต้นนะครับ นอกจากจะมีคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักแล้วมีที่พักแล้วเขาก็ยังมีอาหารต้อนรับสำหรับแขกที่มาเยือน นี่อาหารนี่จะเป็นฮาลาลเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นมุสลิมนะครับ แต่ว่าอาหารน่าทานทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นอาหารใต้ด้วย ให้ดูเลยนี่ แกงส้มปลากระพงมันขี้หนู ผมไม่เคยเห็นไม่เคยกินเหมือนกัน นี่คือมันขี้หนูครับ โอ้โห ลองชิมเลยจริงๆบางคนเขาเรียกแกงเหลืองบางคนเรียกแกงส้มแต่จริงๆเบสมันก็ออกมาจากขมิ้นเหมือนกัน อืมหอมมาก เครื่องแบบเผ็ดมากมันขี้หนูอ่ะ มันก็เหมือนมันฝรั่งมันอะไรแบบนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะมีขนาดเล็กก็เลยเรียกว่าขี้หนู น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่าอืม อีกเมนูหนึ่งผมชอบกินมากอันนี้แกงไตปลามาภาคใต้นะต้องกินแกงไตปลาเนี่ย หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าแกงน้ำเคยเออผมก็เพิ่งรู้ว่าแกงไตปลาเรียกว่าแกงน้ำเคยนะเนี่ย อืม อร่อยจัง นี่ปลาทูแขกแดดเดียวอ่ะลองชิมดีกว่าโอ้โหกรอบมาก อืม อันนี้คือน้ำพริกอึกหรือว่ามะอึกที่เรารู้จักนั่นเอง อืมเผ็ดมากแล้วแบบแต่ว่าใบมะม่วงหิมพานต์อ่ะหอมมากเป็นกลิ่นที่ดีนะ อยากให้ลองกินเลย ความเค็มกำลังได้แล้วกรอบนอกนุ่มใน ไก่ทอดนี่ ทีเด็ดเลยครับผม อาหารเนี่ยอร่อยทุกอย่างแล้ว เห็นวิวด้านหลังผมไหมครับ นี่คือควนนกเต้น ที่เงียบสงบได้ยินเสียงธรรมชาติ หมอกที่มาหลังฝนทุกอย่างมัน perfect มากๆเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อไปกินข้าว ธรรมชาตินี่คือรสของธรรมชาติ เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วต้องตักตวงซะหน่อย ลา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 จากอำเภอกงหลานะครับผมโจวี่ขับรถมาประมาณสัก ยี่สิบ นาที จะมาถึงอีกหนึ่งอำเภอ นี่คืออำเภอศรีนครินทร์ผมพามาที่ในสวนศรีพัทลุงบ้านฉัน ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้เกษตรเชิงสร้างสรรค์ เพราะว่าพัทลุงเนี่ยเป็นจังหวัดที่ดังมากๆในเรื่องของข้าวสังหยดเขาก็เลยนำข้าวสังหยดเนี่ยมาทำเป็นแป้ง แล้วก็จะทำแปรรูปเป็นพิซซ่าฮะและที่นี่เนี่ยเขาเป็นวีแกนล้วนๆเลยนะครับก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งทำข้าวหวานขนมต่างๆแล้วก็จะบอกว่าที่นี่ครับเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ในสวนศรีพัทลุงบ้านฉันกันเลยไปเลยวู้ฮู้ วู้ฮู้ ว้าว โอ้โหถ้าเล่นอย่างนี้นะผมว่าผมไปฟิตเนสดีกว่าโอ้โหมันได้สองคอร์สเลยว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นใบอะไรครับเนี่ย ต้อหมากโอ้โห เขาไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วเหรอครับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยโอ้โห ในช่วงเสาร์อาทิตย์แบบนี้เนี่ยครอบครัวพาลูกๆหลานๆมาลองเล่นการละเล่นไทยๆแบบโบราณที่หาไม่ได้แล้วในปัจจุบันกันได้นะครับก็จะมีพี่ๆป้าๆน้าอาเนี่ยคอยต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนี่เป็นลานกิจกรรมทั้งหมดเลยที่เราก็จะสามารถมาเล่นตรงนี้ได้ นี่ครับ กว้างมาก เข้ามาข้างในเจอกับพี่โบครับสวัสดีครับพี่โบ
สวัสดีค่ะ
พี่โบแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่โบค่ะชื่อจริงชื่อปียนันท์รักพูนแก้วค่ะ
ครับ อืมพี่โบจะมาสอนโจอี้ทำอะไรครับ
ค่ะ ทำขนมดอกลำดวนจากแป้งข้าวสังหยด แป้งข้าว
ข้าวสังหยด
ค่ะ มันเป็นแป้งพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงค่ะ
นี่ อืมจริงๆเนี่ยเราก็มาหุงเป็นข้าวสวย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทานได้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ลองเปลี่ยนแปรรูปจากที่ใช้แป้งธรรมดามาเป็นแป้งข้าวสังหยด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือวัตถุดิบในวันนี้
เราเอาทุกอย่างนะคะใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็ร่อน
ร่อนเลยค่ะ พี่ช่วยไหมคะ
ได้ครับโอ้โหนี่
ได้ค่ะ
มันเนียนมาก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 เลยใส่ไปเลยครับ
ค่อยๆนวดเลยค่ะน้องโจอี้
พี่โบไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
พี่ชอบค่ะ
เหรอครับ
อันนี้คือชอบมาตั้ง
ชอบทำขนม
คือชอบกินดอกลำดวน
ถ้าตอบแม่ชอบผมนี่หาเลยครับเนี่ย
<laughs>
เห็นบอกว่าเด็กๆนี่เขาก็ชอบมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
เหมือนเขาก็ไม่เคยได้ทำอะเนาะแล้วพอเขาได้มาที่นี่มันก็ได้เรียนว่าอ๋อมันทำกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
ค่ะ บางที เราเราได้เผยแพร่เขาด้วยค่ะบางเด็กบางคนืเขาไม่รู้จักดอกลำดวน
อ ม นี่อบเสร็จแล้วจะหน้าตาแบบนี้เลยขนมดอกลำดวนโอ้โหสีสันไม่เหมือนที่อื่นแน่ ลองชิมหน่อยครับ อืมหอมควันเทียนแล้วก็ไม่หวานเกินไปที่สำคัญกินแล้วยังรู้สึกว่าสุขภาพดีแน่นอนเลยนี่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โบมากเลยครับ มาสอนทำขนมยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราไปลุยทำพิซซ่ากันต่อครับ เอาละตอนนี้มาอยู่อีกหนึ่ง station ครับกับพี่ปิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพิซซ่าแป้งข้าวสังหยดใช่ไหมครับแล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะทำเป็นพิซซ่าครับพี่ปิง
ค่ะสังหยดใช่ค่ะ ก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ทานวัตถุดิบพื้นบ้านได้ง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะ
เลยบอกว่าหน้าต่างๆในพิซซ่าเนี่ยจะไม่มีเนื้อสัตว์ปนเลย
ใช่ใช่ค่ะจะใช้เห็ดท้องถิ่นของที่นี่เป็นโปรตีนแทนเนื้อสัตว์เลยค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกแบบนั้นครับพี่ปิง
ก็อยากให้ทุกคนได้ทานผักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทานโปรตีนที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
โอ้ vegetarian เลยเอ้ามาลองทำกันเลยครับ
vegetarian ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มจากนี้แหละค่ะ นี่ดี
นี่เราได้แป้งพิซซ่าที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่หุย
นี่ค่ะ เป็นแป้งข้าวสังหยดค่ะ
ดูดีมากเลยอะ
โอ้ชำนาญมากชำนาญกว่าปี
อ่ะโจอี้สอนน้องหน่อยทำท่า ไหนๆก็มาเบอร์นี้แล้ว
โอเค
โอเคค่ะ เราจะใส่น้ำมันก่อน อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกใส่ลงไป
ได้ครับ โอ้
ที่ไม่ทั่วเลยค่ะ เพื่อไล่อากาศออก ให้แป้งเวลาอบออกมาสวยงาม ต่อไปทาซอสพิซซ่าค่ะ
ซอสพิซซ่าเราทำมาจากอะไรครับพี่ปิง
จากมะเขือเทศค่ะ แล้วก็
อ่า
ออริกาโนค่ะ แล้วก็หอมใหญ่กระเทียมค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นหน้า
ท็อปปิ้ง
signature นะคะของที่นี่เลยนะคะ
อ่ามีอะไรบ้างครับ
หลักๆคือผักกูด ผักกูดจากในสวนเล้ยค่ะ
โอ ไม่เคยกินมาก่อนเลยพิซซ่าผักกูด
อันนี้เป็นเป็นผักที่ไม่มีสารเคมีนะคะ ปลูกจากในสวนเลยนะคะ
อันนี้เห็ดอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเห็ดแครงที่แบบ
เห็ดแครง
ใช่รู้จักไหมคะ
มันหอยแครงไหมครับ
รสชาติสัมผัสเหมือนเนื้อไก่ค่ะ มันกรึบๆเหมือนเนื้อไก่
อืม
เป็นเห็ดท้องถิ่นของที่นี่ค่ะเป็นเห็ดที่ขึ้นอยู่ตรงขอนยางอะค่ะ
อืม อืม
อันนี้หน้าแบบ signature ที่นี่นะคะ
อืม
รสชาติเป็น Hawaiian ค่ะ
นี่หน้า signature ที่ปกคลุมไปด้วยชีสเดี๋ยวผมว่าพอมันเข้าเตาจนแป้งมันสุกฟูกลับขึ้นมาแล้วชีสมัน melt กลับลงไปมันจะสวยงามพอดีมากเลย
มันจะละลาย ใช่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ครับ เราเอาไปเข้าเตาอบเนี่ยเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่เกินห้านาทีค่ะแป๊บเดียวค่ะ
อุ้ยเร็วมากเลย ไปเดี๋ยวเราเอาเข้าเตากันลุย
ใช่ค่ะ วางเลยบนตะแกรงได้เลยค่ะ
ร้อนเหลือเกินวู้ฮู้ มาแล้วนี่คืออาหารทั้งหมดที่วันนี้เนี่ยพี่ปิงนำเสนอเลยนี่พิซซ่าสองหน้า signature ที่เราทำกันแล้วมีอะไรครับแนะนำหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าแล้วเนื่องจากที่นี่มีสวนมัลเบอรี่ใช่ไหมคะก็เลยมีเมนูจากมัลเบอรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นมัลเบอรี่อเมริกาโน่ค่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็มัลเบอรี่โซดาค่ะ
ครับ
ชีสเค้กหน้าไหม้ราดซอสมัลเบอรี่ค่ะ
โอ้น่ากินมาก
ขนมปังแป้งข้าวสังหยดราดซอสมัลเบอรี่ค่ะแล้วก็ที่นี่เลยเป็นโยเกิร์ต
อืม
homemade ทานคู่กับแยมมัลเบอรี่ค่ะอันนี้สลัด homemade น้ำสลัด homemade ค่ะผักผลไม้ธัญพืชรวมค่ะ
ว้าว อุ้ย เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลยหูคอแห้งมากเลยตอนนี้
สดชื่นสดชื่นเลย
อ่า
นี่
เหมือนผมได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ขึ้นคือ
อืม อื้อหือกาแฟหอมมากกาแฟใช้ของที่ไหนครับเนี่ย
ของที่ในชุมชนที่นี่เลยค่ะชุมชนข้างๆนี่แหละค่ะเขาจะปลูกคาเฟ่
โอ้ ดีนะครับเนี่ย อื้อหือ คือที่นี่เนี่ยเขามีเหมือนคาเฟ่กาแฟสดเล็กๆด้วยใช่ไหมครับสำหรับแบบเออพ่อแม่ผู้ปกครองที่พาลูกๆมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็มานั่งกินกาแฟดูชมบรรยากาศกันได้แล้วก็มีอาหารต้อนรับแบบนี้เลย เอาจริง อร่อยมากๆมันเหมือนพิซซ่าแบบตามร้านดังๆทั่วไปอ่ะ
นี่
คือแล้วเห็ดเห็ดแครงอ่ะ มันได้ signature แบบความเคี้ยวหนึบหนับเหมือนเหมือนเนื้อไก่อย่างที่บอกจริง
เหมือนเนื้อไก่ใช่ค่ะใช่ใช่
เฮ้ยมันดีอ่ะมันว้าวมากเลย หืม ฝีมือใครครับเนี่ย
อ่าฝีมือ
เอาจริงเหรอโอ้ก็ว่าทำไมอร่อยจังเลย
<laughs> ฝีมือตัวเองค่ะ ทำเองกินเองร้อยเองค่ะ
อืมใครมันจะไปคิดว่าคั่วกลิ้งกับชีสและพิซซ่ามันจะนัวเข้ากันได้ดีอะไรขนาดนี้อันนี้ไม่อวยนะเนี่ยอร่อยมากครับ อืมแป้งอร่อยจัง อันเนี้ยอร่อยมากเหมือนได้รู้สึกว่าไปกินที่ฮอกไกโดยังไงอย่างนั้นเลย
นี่
เครื่องแน่น
แน่นๆค่ะเป็นผักสลัดที่ปลูกเองนะคะ
อื้อหือปลูกเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นในชุมชนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รับซื้อ
โห มีทุกอย่างจริงๆที่นี่
อ่าได้ดีมากค่ะ
อืม สดมาก อารมณ์ดีมากๆอืม
แบบดีต่อร่างกายหมดเลยค่ะสดใหม่
น้ำสลัดอร่อย very good จริงๆผมอยากให้ทุกคนได้มานะครับที่นี่เนี่ยพี่ปิงให้ฝากหน่อยว่าถ้าเพื่อนๆที่เขาดูอยู่เนี่ยแล้วเขาอยากจะมาเที่ยวมากินอาหารดีๆที่เป็นเหมือนยาและได้เรียนรู้แบบที่วันนี้ได้ลองทำกันทั้งหมด
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะกิจกรรมเรียนรู้คู่ความสนุกนะคะอ่าลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็ทานเองนะคะก็ติดต่อได้ในเพจในสวนสีพัทลุงบ้านฉันนะคะหรือโทรมาที่เบอร์
อืม อืม
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม เจ็ด สอง สาม แปด สี่ ได้เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าที่นี่เนี่ยเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่นี่เนี่ยพัทลุงไม่ใช่เมืองรองอย่างที่คิดเนาะมาเที่ยวแล้วมีอะไรให้ได้เรียนรู้ให้ได้เจออีกมากมายเลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ปิงมากเลยขอบคุณมากครับ
เสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอร่อยมาก ผมจะพามาดูพระอาทิตย์ตกดินของภาคใต้ในยามเย็นที่นี่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นข้างในเป็นทางที่ทอดตัวยาวไปน่ารักมาก นี่คือสถานที่สุดท้ายนะครับในจังหวัดพัทลุงที่ผมโจอี้ได้พามาเที่ยวที่นี่มีชื่อว่าอ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่เขาตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มีน้ำกินน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งรวมถึงทำการประมงได้ด้วยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วผมจะพามาดูพระอาทิตย์ตกดินของภาคใต้ในยามเย็นที่นี่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นข้างในเป็นทางที่ทอดตัวยาวไปน่ารักมากไปลุยกันดีกว่าครับ จบลงแล้วนะครับกับทริปภาคใต้จังหวัดพัทลุงที่โจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางอยู่มาทั้งหมด สอง อาทิตย์ด้วยกัน เราได้เรียนรู้และเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในพัทลุงที่ผมบอกเลยว่าว้าวมากๆ และจะมองข้ามจังหวัดรองแบบนี้ไปไม่ได้เลย มานั่งทบทวนกันบ้างดีกว่าว่า ผมพาไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างในวันนี้นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราตื่นมาที่ควนนกเต้น ควนหรือว่าเขานกเต้นนั่นเอง และได้ดูทะเลหมอกยามเช้ากับพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาสวยมากๆ อากาศบริสุทธิ์สดชื่น ไม่คิดเหมือนกันว่าภาคใต้บ้านเราจะมีทะเลหมอกที่สวยงามขนาดนั้น จากนั้นเนี่ยผมก็พาไปต่อที่คาเฟ่ในสวนสีพัทลุงบ้านฉัน ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นคาเฟ่ที่มีขนม และก็ยังมีอาหารคาวหวานแล้ว เขายังมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เพราะเขาใช้แป้งข้าวสังหยดนะครับในการมาทำพิซซ่าทำขนมกลีบลำดวน และก็ตบท้ายด้วยแยมมัลเบอร์รี่ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปนั่งคาเฟ่ของเขาน่ารักมากถ่ายรูปสวย และยังมีกิจกรรมให้ได้ลองทำอีกมากมาย และที่สุดท้ายที่ยืนอยู่ในขณะนี้กับการยืนสูดอากาศหายใจ และมองพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองป่าบอน ผมว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกหลายที่ที่หลายคนเนี่ยไม่รู้จักแต่พอได้มาถึงแล้วอ่ะโอ้โห เห็นแผ่นพื้นน้ำที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ ท้องฟ้าที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน มันสวยงดงามเหมือนดั่งภาพวาดยังไงอย่างนั้นอยากให้เพื่อนๆได้ลองมา และถ้าอยากรู้ว่าวันนี้ทั้งวันผมใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ขึ้นมาเลยฮะ นี่คือรายจ่ายที่วันนี้ใช้ไปถูกมากๆ ไม่แพงอย่างที่คิดอยากให้มาเที่ยวกัน และถ้าอยากติดตามรายการของเราและอยากรู้ว่าในทุกๆ ครั้งไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง คิว อาร์ Code ขึ้นมาเลย จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง สแกนกันให้ทัน แต่ถ้าสแกนไม่ทันก็ search ได้ใน Facebook ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง เที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทาง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ผมโจอี้จะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.